สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ วิเคราะห์เรื่องที่มันยุ่งยากนิดนึง เกี่ยวกับการทำโฆษณา Facebook ในลักษณะรับสมัครงานออนไลน์ตามหา partner โปรโมทแอปพลิเคชัน หรือตัวแทนต่างๆครับ ซ้ายมือนะ ขึ้นว่าได้รับการรับการสนับสนุนนั่นหมายถึงการยิงแอดโฆษณาครับ แนะนำให้คุณไปถูกใจเพจ เกี่ยวกับช้อปปิ้ง เกี่ยวกับสินค้าแบรนด์ราคาแพง เพราะคุณจะกลายเป็นกลุ่มเป้าหมายของเขา แล้วคุณจะได้รับโฆษณาแบบนี้ ก็สามารถที่จะคลิกเมนู สาม จุดแล้วบันทึกนะ ปุ่มบันทึกเอาไว้ดูภายหลัง นี่ครับ ปุ่มที่บันทึกไว้คุณก็เรียนรู้ เขาออกแบบยังไง แต่ไม่ใช่ไปเลียนแบบนะ แบบคือไม่แนะนำนะ คือเอาโลโก้ของบริษัทเขามาแปะแบบนี้ แนะนำใช้โลโก้ของตนเองนะครับ ส่วนแอปพลิเคชันเขียนบนภาพก็แล้วแต่ถนัด ในการตัดปะก็ไปเรียน skill นี้ดูใน YouTube เมื่อได้รูปภาพที่ต้องการในลักษณะแบบนี้แล้ว ก็เตรียมโพสต์ในเพจนะครับ ไม่ใส่เบอร์โทร ไม่ใส่ ไอ ดี ไลน์ ดูว่าเขาใส่อะไรไปบ้าง ไม่มีลิงก์เลย เห็นไหม คำบรรยายเขาสั้นๆ ไม่มีลิงก์ ก็สามารถลอกเลียนแบบได้ หลังจากที่คุณได้พบเจอโฆษณาแล้ว แนะนำนะ ให้คุณคลิกเข้าไปโฆษณาเหล่านั้น เมนู สาม จุด ในมือถือก็เช่นเดียวกัน จากนั้นไปที่ทำไมฉันจึงเห็นโฆษณานี้ ไปดูการตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายของเขา แสดงความสนใจช้อปปิ้งออนไลน์สินค้าหรูหราครับ และอื่นๆก็สามารถกดเข้ามาดูได้ครับ เขาเลือกความสนใจหรือ interest ช้อปปิ้งเหล่านี้นะครับ ห้างสรรพสินค้าขายสินค้าลดราคา จริงๆไม่จำเป็นต้อง Copy เขาทุกอย่างนะครับ นะครับ แล้วก็ตอบตรงนี้นะครับ คำอธิบายนี้ใช่นะครับ ย้อนกลับตอบเลื่อนลงไป มีประโยชน์ใช่หรือไม่ใช่ครับ คุณจะกลายเป็นกลุ่มเป้าหมายของ Facebook ไปโดยปริยายนะครับ เพราะคุณสนใจโฆษณาลักษณะนี้ คุณก็จะได้รับสื่อโฆษณาในลักษณะนี้เรื่อยๆนะครับ ก็สร้างตัวเองให้เป็นกลุ่มเป้าหมายสิ่งเหล่านั้นเพื่อได้รับโฆษณาแล้วลอกเลียนแบบ แต่ไม่ใช่ Copy ทุกอย่างนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับในการพัฒนาตัวเองในการสร้างแคมเปญโฆษณาให้สอดคล้องกับธุรกิจโดยการดูดูตัวอย่างจากคนที่เขารันโฆษณาอยู่นะครับ ก็หนีไม่พ้นการทำงานออนไลน์ รับสมัครพนักงาน part time เต็มหน้าเฟซผมเลย เพราะว่าผมอยากจะได้ตัวอย่างวิธีการทำ content แล้วมาดูยอดไลค์ของเขา โฆษณาตัวไหนที่มียอดไลค์มีคอมเมนต์เยอะเราก็มาเป็นตัวอย่างนะครับ แต่นี่คือไปเอาโลโก้เขามาใช้ไม่ไม่แนะนำโอเคครับ มาดูวิธีการสร้างแคมเปญถึงแม้ว่าจะมีปุ่มข้อความ ดูผิวเผินนะครับ มียอดไลค์ หนึ่งพัน ความคิดเห็นเกือบเกือบหนึ่งร้อย เดาได้เลยนะครับ คือแคมเปญการมีส่วนร่วมแน่นอน แต่มีปุ่มข้อความ และไม่จำเป็นต้องโพสต์ลงเพจ โฆษณาในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวไปส่องในเพจของเขานิดนึง แต่อย่าแต่อย่าลอกเลียนแบบนะครับ มันมีเหตุผลว่าบัญชีเหล่านี้เขามีเฟซค่อนข้างแข็งแรง แล้วยิงเขาเรียกว่ายิงหลังบ้านนะครับ บางเพจมีผู้ติดตามหนึ่งคน ไม่มีโพสต์ content ใดๆ แล้วทำไมโฆษณาเขารันได้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ แต่ไปดูวิธีการทำก่อน เข้ามาหน้าแรก Facebook ไปที่ตัวจัดการโฆษณาฝั่งซ้ายมือเลื่อนหานะ ตำแหน่งอาจจะไม่ตรงกับในคลิป กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนหา โอเค เจอแล้วก็คลิก เข้ามาแล้ว คลิกปุ่มสร้าง แล้วเลือกแคมเปญครับ การมีส่วนร่วม ใครที่โชคร้ายได้ใช้งานตัวจัดการเวอร์ชั่นใหม่คือซวย นี่คือผมใช้งานนานมากแล้วไม่เปลี่ยนเวอร์ชันนะครับ เป็นคลาสสิกอยู่ ตำแหน่งการกรอกข้อมูลอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงก็ดูให้ดีนะครับ เวอร์ชันใหม่ยากมากนะ เข้าไปปุ๊บนะ เกี่ยวกับแคมเปญ ชั้นที่สองคือชุดโฆษณา ชั้นที่สามคือการใส่สื่อโฆษณา ชั้นที่หนึ่งแทบจะไม่ต้องตั้งค่าอะไร แต่ว่าชั้นที่สองชุดโฆษณาก็หมายถึงใส่ใส่กลุ่มเป้าหมาย ใส่งบประมาณตลอดอายุหรือกี่วันครับ ในส่วนชั้นสุดท้ายคือการใส่สื่อโฆษณา ให้คุณสร้าง ad หลังบ้าน หรือเขาเรียกว่าตั้งค่าโฆษณาแบบสร้างโฆษณาใหม่ ไม่ใช่การใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะทำตามเขาแบบแบบนี้รันโฆษณาอยู่นะครับ เขาเรียกว่ายิงแอดหลังบ้านนะ การตั้งค่าโฆษณาคุณเปลี่ยนหัวข้อนี้เป็นการสร้างโฆษณา แล้วอัปโหลดนะครับ ในชิ้นงานโฆษณาคุณก็อัปโหลดไฟล์ภาพ ในส่วนการเพิ่มปลายทางไม่ต้องนะครับ แต่ว่าปุ่มกระตุ้นดำเนินการคุณใช้เป็นปุ่มส่งข้อความ เหมือนเขาเดะเลยนะ แค่นี้มันก็จะกลายเป็นแอดหลังบ้าน แต่ทีนี้มีเคล็ดลับหนึ่งอย่างก่อนก่อนจะเผยแพร่นะ ให้คุณทำซ้ำจะกดจะกดเมนูอีท่าไหนในมือถือหรือคอมพิวเตอร์แล้วแต่นะครับ คือ สาม จุด สรุปว่าคือการทำซ้ำนั่นเอง มันมันทำได้หลายรูปแบบนะครับ สาม จุด แล้วเลือกการทำซ้ำด่วนนะตั้งชื่อให้มันแตกต่างกัน ผมจะชอบพิมพ์ตัวเลข สอง ตัวเลข สาม นะครับ โฆษณาที่ สอง โฆษณาที่ สาม แบบนี้ด่วนๆเลย ก็หมายถึง หนึ่ง แคมเปญ หนึ่ง ชุดโฆษณา แต่มีหลายตัวโฆษณา มันก็จะกินเงินอยู่ในกองเดียวกันนี่แหละ เพราะมันเป็นตัวโฆษณาหลายตัว ไม่ใช่ชุดโฆษณา ถ้ามีชุดโฆษณาหลายชุดนั่นจะกินเงินแยกกันแล้วนะ แต่นี่คือตัวโฆษณา มันจะกินเงินกองเดียวกัน โอเคนะ มันมีเหตุผลทำไมต้องเป็นแบบนี้ ตัวโฆษณาเดียวเนี่ย ประสิทธิภาพมันไม่เต็มที่นะครับ แต่ถ้ามีสองสื่อโฆษณาสอง content เนี่ย กระบวนการทำงานของเขามันจะดีมากขึ้น นี่คือ Facebook มี feedback กลับมานะครับ ดังนั้นผมต้องมี สอง ตัวโฆษณาหรือ content นะครับ ขึ้นไปนะ ก็มีแค่นี้ครับ ใช้ปุ่มส่งข้อความปลายทางเพิ่มลิงก์ปลายทางก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วมันหมายถึงอะไรลิงก์ปลายทางส่วนมากก็ Instant Experience หรือว่า Canvas เออช่างมันเถอะนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันเองแล้วกัน keyword คือ Canvas หรือ Instant Experience นะครับ จากนั้นก็เผยแพร่ แต่ทีนี้ประเด็นนะครับ ประเด็นสำคัญคือที่พูดค้างไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่า ปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้โฆษณาผ่าน นะครับหนึ่งเลยคือบัญชีแข็งแรง มีการยิงโฆษณาอย่างต่อเนื่องและไม่ได้ผิดกฎ ไม่เคยมีประวัติเสียหาย ครับ อย่าหาทำเลียนแบบผมนะครับ <laughs> บางอย่าง คือบัญชีของของเพื่อนนะครับ เป็นตัวการ์ตูนก็เอามายิงของญาติของอะไรอย่างนี้นะครับ คือมันอายุ เกินห้าปีนะ มันก็แข็งแรง ครับ ถ้าให้ผมผมแนะนำว่าให้คุณใช้เป็นบัญชีแบบว่า หน้าตาเป็นมนุษย์นะ ที่จะยิงโฆษณาเฟซส่วนตัวเนี่ยเป็นหน้าตา หน้าหน้าตรง เห็นหน้าชัดเจน ไม่ใช่เป็นตัวการ์ตูนแบบนี้ไม่เอานะ ผมแนะนำว่าอาจจะโปรโมทร้านอาหาร ร้านกาแฟ คุณไม่ได้เปิดร้านคุณก็รับงานไงครับ เพื่อจะวอร์มบัญชีโฆษณาให้มีการยิงหลายๆแคมเปญนะครับ ผมก็รับอยู่นะ ร้านอาหารร้านกาแฟครับไม่แพง แต่ไม่ได้รับยิงโฆษณาขายสินค้าเป็นชิ้นเป็นอันนะ เพราะมันต้นทุนมันสูงต้องไปยิงกันเอาเอง คาเฟ่ต่างๆ ผมก็รับอยู่นะ รวมไปถึงการทำจุดเช็คอินก็ติดต่อมาแล้วการเบอร์โทรมุมซ้ายหน้าจอครับ ยิงเยอะๆแล้วมันก็แข็งแรงไงครับ เพราะว่า Facebook กินเงิน นะ แบบนี้เขาเรียกว่าบัญชีขาวไม่เคยยืนยันตัวตน ไปที่คุณภาพบัญชีครับ เมนูสามขีด บัญชีนี้เป็นบัญชีขาวครับ ไม่เคยยืนยันตัวตนใดๆ แต่มันก็แข็งแรง เพราะเราเป็นลูกค้าประจำมานานหลายปี ตั้งแต่สมัยยังไม่ซีเรียสเรื่องโปรไฟล์นู่นเลย ยังไม่ต้องยืนยันตัวตนใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันมีการยืนยันตัวตนครับ ใครกระโดดเข้ามาวงการนี้ ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าคุณยิงแอดเช่นร้านกาแฟร้านอาหารแล้ว เขาขอยืนยันตัวตนคุณก็แค่อัปโหลดบัตรประชาชน ขนาด หนึ่งพันห้าร้อยคูณหนึ่งพัน พิกเซล แล้วต้องตรงจริงๆนะครับ ไม่เอียงนะ ถ่ายรูปให้ชิดขอบสี่เหลี่ยมผืนผ้า จะมีปุ่มเด้งขึ้นมาในหัวข้อคุณภาพบัญชีนะ ไม่ต้องตกใจก็ยืนยันตัวตนผ่าน ก็ยิงไปสักพักให้กินเงินสักหลักพันแล้วกันนะครับ รับงานยิงให้เพื่อน อยากจะมีบัญชีแข็งแรงแบบนี้ก็ ในส่วนการไปซื้อบัญชีนะครับ ผม ผมแนะนำว่าต้องใช้วิจารณญาณ ยิงเพจแบบนี้ต้องแข็งแรง ถึงแม้ว่ามีผู้ติดตามสองคนแต่ก็ยิงได้ แต่ต้องเป็นบัญชีแข็งแรงนะครับ ถ้าไปซื้อมา มันพูดยากนะครับ ไปซื้อบัญชีเขียวมาแล้วเอามาเพิ่มเพจ กิ๊กก๊อก ไม่มีผู้ติดตาม ไม่มี content แล้วยิงแอดหลังบ้าน มันจะรันโฆษณาได้ อันนี้ไม่ไม่ฟันธงนะครับ มันอาจจะมีสูตรเพิ่มเติม มีการเอาบัญชีแข็งแรงเข้ามาคุม ยิงแอดหลังบ้าน ปัจจัยบัญชีแข็งแรงมีส่วนมากๆ เล่าให้ฟังแล้วว่า ถ้าอยากแข็งแรง คุณก็เริ่มยิง เริ่มยิงโฆษณาแบบ แบบสายขาว ดังนั้นสรุปนะครับ บัญชีแข็งแรงแบ่งออกเป็นสองประเภท คือปั้นเองนะครับ บัญชีตัวเราโดนบล็อกก็ใช้ของแม่ของแฟนของน้อง ยิงร้านอาหาร ยิงร้านกาแฟ มันจ่ายเงินมันไปสักพัก เดี๋ยวก็แข็งแรงสักพันกว่าบาท สองพัน หรืออาจจะโดนยืนยันตัวตนเป็นบัญชีเขียวแล้ว คุณก็สามารถยิงเพจในลักษณะนี้ได้นะครับ นี่คือ ผมเคยยิงนะครับ บัญชีการ์ตูนนี่แหละนะครับของเพื่อนเนี่ยยิงก็ขึ้น ad ได้ก็ผ่านปกตินะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เคยยืนยันตัวตนเป็นบัญชีขาว แต่แต่มันเป็นลูกค้าชั้นดีของ Facebook คือจ่ายเงินมันเยอะ นะส่วนส่วนที่สองนะครับคือซื้อบัญชีมายิง บัญชีเขียวคืนสิทธิ์ ก็เป็นความเชื่อนะครับว่ามันจะแข็งแรง ถ้าไปเจอร้านที่ดีเขามีการให้คำแนะนำก็ดีไปนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าบัญชีเขียวมันก็ย้อมแมวได้นะครับคุณผู้ชม วอร์มด้วยตนเองสร้างบัญชีเลี้ยงบัญชีด้วยตนเองดีที่สุดครับท่านใดต้องการสร้างจุดเช็คอิน เรียนออนไลน์ ต้องการที่ปรึกษาคอยถามตอบ เรียกว่าติวเข้มกับผมโดยตรงหนึ่งต่อหนึ่งก็ว่าได้นะครับ ราคาไม่แพง ต้องการรับโปรโมชั่นนี้นะครับ อยากมีกิจการแต่มีตังจำกัด อยากมีรายได้ สามร้อยถึงหนึ่งพัน ตามที่ผมโฆษณาไว้ก็มีการอบรมฟรี ไม่จำกัดเลือกเวลาได้เอง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ต้องหอบเงินไปทำธุรกิจนะครับ ใช้เงินน้อยนิด เรียนรู้ มีที่ปรึกษาไม่จำกัดวุฒิ มีมือถือก็ทำได้ มีพี่เลี้ยงส่วนตัวให้ปรึกษาดีดีเลิศขนาดนี้ปฏิเสธได้ไงนะครับ เบอร์โทรผม โทรเข้ามาจองผมรับจำนวนจำกัด เพราะว่าผมก็คนเดียวก็มีร่างเดียวไม่ใช่ทศกัณฐ์นะครับ รับเป็นที่ปรึกษา ในการสร้างกิจการ ตำแหน่ง partner แอปพลิเคชันนะครับสามร้อยคนแบบ วี ไอ พี ที่สามารถคุยกับผมได้เพราะว่าผมจะแบ่งเวลาให้นะครับ หลังจากที่ผมสอนหรือทำงานส่วนตัวแล้ว ผมก็จะแบ่งเวลาให้นะครับ ติดต่อเข้ามา ทั้งแบบมีธุรกิจอยู่แล้ว หรือยังไม่มีธุรกิจ ก็ลองสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายต่างๆนะ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับยินดีให้บริการครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ